กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง ICEKHASA Channel และก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับผมวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์รวมทีมตระกูลโหดนั่นเองท่านผู้ชมวันนี้ก็คือตระกูล ดีนั่นเองครับ หรือว่าชื่อที่ว่าเป็นชื่อดีในเรื่องวันพีซนะครับก็คือเป็น จะไม่เชิงว่าเป็นตระกูลดีนะครับ แต่ก็ชื่อจะมีชื่อแบบว่าดีติดอยู่ ในชื่อนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เรานำโดยมังกี้ดีกราฟนั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็มีมังกี้ดีลูฟี่นะครับมาเชลดี พีทหรือว่าหนวดดำนะครับ แล้วก็จะมีมังกี้ดีเอสนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ค่อยแม่นหรอกแต่น่าจะใช่ประมาณนี้นะครับสำหรับตระกูลดีเรามาดูกันว่าลง Infinite ไปแล้วจะเทพเหมือนกับในเรื่องหรือเปล่านะ เพราะว่าในเรื่องวันพีซเนี่ยใครที่มีชื่อตระกูลดีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น สุดยอดสุดเทพเลยก็ว่าได้นะครับในเรื่องฝีมือนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใน map All Star เนี่ยจะเก่งเหมือนกันในเรื่องหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยอย่าลืมทายกันว่าจะได้กี่ wave และ damage เท่าไหร่นะครับผมโอเคไปลุยกันเลย let's go ร้าน KingNoob Shop บริการหาออฟไม่ว่าจะเป็นออฟระเบิด ออฟเงิน ออฟไฟ พร้อมทั้งยังมีบริการลงด่าน story และยังมีออนเพชร AFK Map All Star Tower Defense แบบ rate สุดคุ้ม ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้าน Hydra SHOP บริการกดเพชร map All Star rate สุดคุ้ม และยังมีบริการอื่นๆ ใน map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผลหรือฟาร์มเวลและยังมี ID ไก่ตันขาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูกันซิว่าตระกูลดีของเราเนี่ยจะทำได้ดีเท่าไหร่ใน Infinite นะครับ ก็ต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่าตระกูลดีของเราเนี่ยมีแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะครับ ส่วนเออร์วินและก็เอสคานออันนี้เอามาเป็นตัวพิเศษ เพราะว่าช่องมันเหลือนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ ใครที่ ยังไม่ทายก็ลองทายกันมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ AFK ฟาร์มเงินสักครู่นะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ฟาร์มตังมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวผมจะเริ่มวางตัวละครดีกว่า เริ่มจากหนวดดำเลยละกันนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมวางตรงไหนไปบ้างนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวอาจจะดูไม่ทันเนาะก็จะมีหนวดดำนะครับตรงนี้1ตัว2ตัว แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6นะครับตัวที่7ตรงนี้แล้วก็ตัวที่8ตรงนี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็น ปูกราฟนะครับผมก็จะวางประมาณนี้นะครับประมาณนี้วงก็จะประมาณนี้แหละนะครับส่วนต่อไปก็เป็นลูฟี่นะครับลูฟี่ก็จะประมาณนี้ลูฟี่เนี่ยวงจะกว้างมากเลยนะครับก็เลยอาจจะต้องวางให้มันคุ้มๆหน่อยนะครับจะประมาณนี้ต่อไปเป็น S นะครับ S ก็จะประมาณนี้นะซึ่งผมก็อาจจะขออภัยคนดูด้วยนะครับที่ผมอาจจะวางมั่วๆหน่อยแต่ผมคิดว่าวางแบบนี้แหละโอเคแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าต้องวางยังไงจริงๆนะเพราะว่าอย่างเช่น S เนี่ยคือวงเล็กมากนะครับวงเล็กมากผมเลยไม่รู้ว่าจะวางยังไงนะครับส่วนลูฟี่เนี่ยวงกว้างก็จริงแต่วงโจมตีจริงๆมันก็เป็นแนวแบบ เหลี่ยมๆหน่อยแล้วก็เล็กๆหน่อยนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะวางยังไงส่วนปูกราฟเนี่ยคือไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการวางเท่าไหร่เพราะว่าวงค่อนข้างที่จะอำนวยแล้วก็ค่อนข้างสมดุลครับ แต่มีปัญหาจริงๆเนี่ยน่าจะเป็น S นะครับ <laughs> มีปัญหามากในการวางก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวางดีหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ wave 40 damage อยู่ที่5ล้านนิดๆนะครับเดี๋ยวไปเจอทีตอนที่แบบไปไกลๆเลยละกันเพราะว่าผมคิดว่าเราอาจจะไปได้ไกลกว่าที่คิดก็ได้เพราะว่าเรามี หนวดดำนะครับก็มีเออร์วินด้วยซึ่งมันก็อาจจะไปได้ไกลมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนที่เริ่มตึงๆเลยดีกว่านะครับโอเคไว้เจอกันตอนนั้นแหละ <laughs> ไปจริงๆแล้วไปแล้ว
A few moments later.
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถึง wave 58เป็นที่เรียบร้อยหรือว่าเรียกกันว่า wave มรณะนั่นเอง wave มรณะก็คือ wave ที่มีตัวแอร์มานะครับซึ่ง ตัวแอร์ ก็เลือดเยอะส่วน damage เราก็น้อยนะครับ <laughs> เพราะว่าตัวที่สามารถตีตัวแอร์ได้ก็คือมีแค่เอสกับ ลูฟี่เท่านั้นนะครับซึ่ง2พี่น้องคู่นี้ก็น่าจะเอาตัวแอร์ wave 58ไม่ลงนะครับก่อนที่เราจะจากลากันในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูก่อนเลยว่าแต่ละตัว damage ประมาณเท่าไหร่นะเริ่มจากปูกราฟเลยละกันนะครับปูกราฟหลังจากโดน buff ไปแล้วอันนี้คือใส่ orb ไฟให้ด้วยนะครับ damage อยู่ที่ 61,144 นะครับวงอยู่ที่50 cooldown 7วินะครับลูฟี่นะครับ damage อยู่ที่ 15,492.15 นะครับวงอยู่ที่41 cooldown 6.5 วิเอ้ยไม่ใช่วงอยู่ที่141นะครับอันนี้ผู้ผิดเนาะต่อไปเป็น S มัดอัคคีนะครับ damage อยู่ที่ 8,913.4 วงอยู่ที่31 cooldown 2.5 วิตีแบบเดียวนะครับผมตีแบบเดียวนะลืมบอกด้วยว่าปูกราฟตี AOE แบบใหม่และก็ลูฟี่ตี AOE แบบเดิมนะครับมาดูกันว่าเราจะไป ได้61 wave ไหม ได้60 wave อีกแล้วเหรอโอ้โหคือแบบผมได้60 wave บ่อยมากเลยช่วงนี้นะครับเพราะว่าเอาตัวแอร์ไม่ลงจริงๆเห็นไหมตัวแอร์เลือดประมาณ2ล้านนะครับซึ่ง โอ้โหยากมาก <laughs> คือเอสข้างหลังนี่เอาไว้ตีตัวแอร์ล้วนๆเลยนะเนี่ยดูจากลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะเรียบร้อยนะครับตอนนี้60 wave damage อยู่ที่188ล้านนะครับผม ก็ไม่น่าจะไหวแล้ว <laughs> คือทำไมคือแบบหลังจากอัปเดตมาใหม่นี่คือผมตายตอน wave มรณะตลอดเลยนะ <laughs> เรียบร้อยนะครับเห็นไหมข้ามไม่ได้แล้วเสียดายมากไม่งั้นได้61 wave นะเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมแอะ ก็ประมาณนี้นะครับ60 wave กับ damage อีกเกือบ200 ล้านนะครับก็ bye bye ครับทุกคน